สวัสดีค่ะ สวัสดี ตอนนี้ อยู่ที่ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะ สวัสดีแฟน FC แฟนคลับทุกท่านค่ะ บรรยากาศหลังเต้ยลานะคะ หลังจากที่เราเต้ยลาลาลงฮ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อันนี้จะเป็นเบื้องหลัง ทีมงานเรากำลังเก็บของนะ เพื่อจะเตรียมตัวเดินทาง มื้อนี้เป็นมื้อเดินทางค่ะ 24 25 เราจะไปเจอกันที่ปราจีนบุรีนะคะ จะไปทำการแสดงอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ อันนี้ทีมเวทีทีมแผนกต่างๆนะคะกำลังเก็บของ <laughs> ยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะ ช่างอันบาตุ๋ย กำลังบีบทีมงานนะคะ แล้วก็เกิดความวุ่นวายหลังเวทีนะคะนี่ผู้จัดการมะเดี่ยวเรา
เห็นแถวปะนี่แถวอยู่นี่คู่แรก น้ำปากมาดู
โอ้โอ้ใจเย็นเด้อข้อยถ่ายคลิปอยู่ ใจเย็นเด้อจ้า ช่องข้อยสิถูกแบนอย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อ
อันนี้เรายังไม่ได้ แกได้ไปวะ ไป ไปกันนี่ได้เดือนเราไปมานี่บ่ได้มา
อาจารย์นักดนตรีนะครับเพิ่น
เดี๋ยวเรามาเคลียร์เองดอก
มา
ก็หน่อยนี่ก็บ่ต้องเซ็น
เบิก
แกมาแกว่าแกไป
ค่า รายได้นะคะ เบิกค่าแรง
เที่ยงกับสองเรื่องเราเว้ย
หมอลำม่วนคักค่ะ ไทบ้านลือ ไทบ้านซาคักว่าม่วนคักนะคะ
โอ้ยไป
หลังจากปรับสกริปต์ใหม่นะคะ
เครื่องดื่มนั่นเหรอเครื่องดื่ม จ่ายไป เครื่องดื่มนั่นขวดละ12 บาท เครื่องดื่มอันนี้พอ
กินให้แหน่อุตส่าห์ไปแบกมาตั้งแต่เซเว่นพู้น
ร้อยหรือว่า70
จ๊ะเอ๋ ใคร
ไม่ได้ไปด้วยนะ2 วันเนี้ย
อ๋อ
ลานะคะ
ลูกชาย
ลา2 วันนะคะ
โอเค โอ๊ย
นางยักษ์ลา2 วันนะคะขออนุญาตไปเคลียร์ออเดอร์เก่าก่อนนะคะ
คิดฮอดเดะ
คิดถึงทุกคนนะคะเดี๋ยวจะรีบมา
เออ รู้อยู่ว่าน้องจะไปแต่ว่าก็แอบใจหายเพราะว่า
อือ
บ่มีนางยักษ์ก็สิคิดฮอดเนาะ
กสิจมหาได้แล้วนะ
อืม
ไปบอกพี่มาเดี๋ยว
แม่นน้องบอกแต่โดนแล้วว่าน้องสิลา
พี่มาเดี๋ยวเคลียร์เงินเดี๋ยว
25 26น้องจะลา
ไปบอกพี่ท็อปก่อนพี่ท็อปอยู่ไหนคะ
พี่ท็อปอยู่ข้างหลัง หลังรถคันนี้
เห็นพี่ทอมไหมคะ
พี่ท็อป อันนี้นี่อยู่บนรถ มาลุ้นกันว่า
เห็นพี่ทอมไหมคะ
น้องหมิวไม่อยู่ ใครจะรับบทแทน
ยาง
เอ้า
ยางไปนั่นเลยค่ะ
นี่เด้
อ้าย ลาสิขออนุญาตกลับบ้านด้วยมัน
ลาจังมือ
กลับมาจาก25กับ26ค่ะ
มา27เหรอ
27ปีแล้วก็กลับเรื่อง
กระเทิน
27
เดินทางปลอดภัย
แต่ว่าถ้า27
ไม่ว่ากัน
บินมาได้หนูก็จะบินมา
โอเคไม่ว่ากัน
มันกำลังใจ พอมีเติมน้ำมันไป ก็สิไปหั้นนะเพราะว่าก็คิดนำวงอยู่ก็คิดนำ
จ้า ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเดินทางปลอดภัย ครับผม
เดี๋ยวนะ
อืม เกิดความวุ่นวายหลังเวทีนะคะนี่
มาเดียวหนูกลับก่อนนะคะกลับบึงกาฬก่อนเด้อสวัสดีค่ะลา2 วันไม่ได้ไปนั้น สวัสดี
ได้ดิ
อันชนละที่
เบิกจักหมื่นเนาะค่ะ
ได้ด้วยเหรอ 100,000
โอ้โหแม่
เบิก 100,000นี่
ยิงยิงแม่จูนมาสนักดนตรียังไงที่มันยิงกระดอกกระเดีย
บ่แม่นสิบ่เบิกนำหมู่
คืนมาทีคืนนี่เขาเล่น
บ่แม่นถ้าเบิกปิดวงเทื่อเดียวแหม
หายทั้งเวทีบนนี้ว่ะ
เอาไปแลกแล้ว
ถ้ากับว่าตอบว่าอย่างเลยเรียกตัวผู้ขา
แลกไงเขาจะเอาเงินโอน
เอาซื้อเจ้าของบ่ เห็นซะหรอ
ชนละที่รู้จักป่ะ ชนละทีการดนตรีอยู่ยโสธร
ยิ้มกันนะ
เอาก็ยิ้มเอาโอดีๆ
ลูกไอ้สิง นี่เส้นเด้อคุณก็เส้นของคุณ
ตี
โอ้ยบอก
นี่เส้นรถนี่เส้นรถนี่
มันก็ได้ไปไกล
เยี่ยม
จ้า
26มี
มันเที่ยให้ออก
ขนม
ฮะ เต้นผู้ใดวะ
ป๊าด ขนาดยามมื้อเช้ายังสวยอยู่ ยังแบบว่า เออ ยังฉ่ำ เฮ้ย ใส่เบิ่งดูหน้า ป๊าด <laughs>
คือปัญหาพยาคม
หาเต้น
นี่ด้วยอมรนะ
ที่เต้นหากับรถตู้
เกิดความวุ่นวายหลังเวทีนะคะ หลังจาก เต้ยลาแล้วยามมื้อเช้าก็สิมี
เพลงได้เถ่า
นี่ เอ้ย ถ่ายตั้งแต่ผู้บ่าว
อาจารย์มือเปลี่ยนตาสามอ่ะ
เขาเรียกนักดนตรี4 ชิ้นเขาเรียก8,000หมดนะ ปกติ4 ชิ้นน่ะ6,000
อยู่บ้านอนุไทยโอ้โห
เออ6,000 6,500คัน4 ชิ้นนี่คันน้องไม่นี่คือค่าตัวแค่5,000 5,500
อันส่วนสาขามันมาถามพ่อเนี่ย
หนูยานในจับ หนูส่วนตัวหนูประสานงานหยังเขาเจ้าสาไปหมดเลยแล้วเจ้าภาพกสิจองรีสอร์ทยังไงประสานงานไปหมดเลย มืออยู่ในแบบเกือบมิวสิได้แท็กหาแล้วนะ
ซาโพดซาโพด
แม่นบ่
โอ้ย
รุ่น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  กลับก่อนนะพ่อ
โอเคเดินทางปลอดภัยลูก
บ๊ายบาย
เจอกัน
เอาขนมมา
งานหน้า
จ้า
เอาหมูย่อก็ได้
เอามาเด้อ ซ้ำตู้ ATM บ่ทันล้วน ตรงนี้สดๆตู้ ATM กดรื่นไม่รื่นเต็มตู้เลยวันนี้
เออ
ผมมอดเอา หาสามไปใส่หกตำจ่ายไป
เบิ่งเงินแล้วเงินให้มันฮอดลูกฮอดเมียแหน่เด้อ
เอาไม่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 เอาเอาโลดเอาโลด เอาใส่กระเป๋าไปไว้กินน้ำแต้ม
เอาไปกินให้แหน่ เอาไปกินให้แหน่อุตส่าห์ไปแบกมาตั้งแต่ผลไหมซี่เจเห็นไหม
ไปโลดเอาไปโลด
แกมือห่ออะไรฮะ
เทิงหนักเทิงอันนี้กินให้แหน่เด้อ กินสามขวดก็กินโลดนี่ <laughs> ให้ยิ้มให้บอสเอาอย่าง
บลงซีเว่น
เอานี่เอาอยากแกแฟ บ่นอนกันอยู่หันล่ะดีดกีตาร์ต้องแรงต้องแรงทั้งหันกระดีดโลด
เช่นเลย
เดี๋ยวมันสิฟังโอน
ตอนนี้กำลังเบลออยู่ กำลังเบลออยู่
เอาเป็นว่าพอที่นี่200จะพอโอน พวกผมเบิกที่ใส่ละ เอาบ้านเบิกแค่เดียว เบิกที่ผู้นาโอนหรือว่า
งานมื้อนี้
ใจเราตรงนี้ยังหา600แล้วตอนนี้
งานมื้อนี้ราบรื่นดีบ่มื้อนี้เป็นจังได
เลยครับ
งานมื้อนี้ราบรื่นดีเด่นเนาะเพราะว่าข่อยนอนหลับ สัมภาษณ์ท็อปเป็นจังไดมื้อนี้ ลำมื้อนี้เป็นจังได
โทษทัศน์นามอดไปไป
ตะคลิปเวลากระทงกระจอดคนเนาะ
ป้าสิบุยคุยจะได้
ก็คอยว่าได้เล่น ตัวเพลงแรก
หรือก็ไม่เยอะเลย ยึดตายตัวแล้วไปสบาย
ตายได้มันดีได้ทุก
คนนั่นไง
ตู้ ATM กำลังทำงาน
โทรศัพท์เกี่ยงเลย
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ฮะ